เอาละครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะฮะก็มารีวิวสั้นๆเล็กๆน้อยๆพร้อมคำขอบคุณนะฮะคุณ Attaphon ด้วยนะครับที่ได้ส่ง CPU Core i7 7700 ให้กับผมได้ลองใช้นะครับ บอกได้เลยว่าส่งมาให้ลองใช้แบบนี้ไม่ได้ครับเราต้องมารีวิวกันสักเล็กน้อยนะครับเริ่มด้วยจอผมนะฮะด้านหน้านะครับผมมีฝุ่นเยอะโคตรแต่ไม่ต้องไปสนใจมันและข้างๆนี่ก็ไมค์ที่ขาตั้งเนี่ยราคาเป็นล้านนะครับ วัสดุนี้มาจากตัวเหล็กแท้นะครับแท้แบบขึ้นสนิมพร้อมกับขดลวดนะครับต่อยาวไปถึงราวตากผ้าเอ้าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเปิดกล่องกันก่อนแกะ bubble ออกด้านใน bubble มี Core i7 7 แท้ๆครับไม่มีผงชูรสเจือปนหลังจากนี้ก็เปิดฝากล่องเปิดด้านในขันน็อตสักเล็กน้อยนะครับโอ้โหซิลิคอนเต็มไปหมดเลย ถึงเวลาต้องเปลี่ยนแล้วนะลูกนะเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับอ๋อ Core i7 นะครับ <laughs> เรียบร้อยเอาไปใส่คืนที่เดิมก่อนนะบัดนาวปิดฝาให้เรียบร้อยเช็ดทาซิลิโคนใหม่ใส่เข้าไปเอานี่ฮะตัวปาดเขามีมาให้ปาดแล้วก็ปิดเหมือนเดิมนะครับเรียบร้อยเสร็จสับครับเข้าคอมพิวเตอร์มานะครับที่เปลี่ยนแปลงครับชัดเจนครับผม CPU Core i7 7700 ครับเดี๋ยวเรามาลองเข้าเกม 7 Days to Die กันดีกว่า มาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วต้องบอกว่าผมปรับสุดนะครับปรับสุดเลยเป็น Ultra นะครับทุกอย่างนี่คือขั้นแบบสุดยอดนะฮะจะสังเกตได้ว่า frame rate ก็ยัง 30 20 กว่าๆอยู่แต่ มันรู้สึกว่ามันไม่ได้ติดขัดนะครับมันแบบ ลื่นไหลนะฮะอย่างที่เห็นนะครับปัญหาก่อนหน้านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นการยิงชิ้นส่วนขาดหรือจะเป็นซอมบี้ที่อยู่ดีๆโผล่ตกลงมาอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ไม่มีปัญหานะครับ อาจจะกระตุกบ้างนะครับแต่น้อยครั้งนะครับแล้วก็ไม่ได้ขัดหูขัดตาเท่ากับ Core i5 มากนักนะครับพอเปิดตัวจัดการของ Windows มาดูนะครับปรากฏว่าตัว CPU เนี่ยทำงานอยู่ที่ประมาณ 50-60% นะครับซึ่งถ้าเกิดว่าเป็น Core i5 นะครับมันดันไปเต็ม100นะครับแต่ มันจะไปหนักตรงแรมนะครับแรมผมนี่คือทำงานเกือบสุด ไม่คือสุดเลยมากกว่าครับสุดเลยครับสุดสุดจริงๆครับ16 จิกคือสุดเลยนะฮะแล้วมาเทียบกับตัวการ์ดจอครับการ์ดจอแค่ประมาณ 50-60 เหมือนกันนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้นะฮะผมมีปัญหาเรื่องแรมครับ 100% ครับแรมแน่นอนฮะแรมยังไม่ถึงนะครับกับอีกอันนึงครับตัวฮาร์ดดิสก์นะครับเพราะว่าผมตัวสูงสุดมันเป็น SSD นะครับมันก็ยังไม่แรงเท่ากับตัว M2 นะฮะส่วนการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็น Foxy เอาวิดีโอเข้ามาในโปรแกรมตัดต่อวิดีโอหรือว่าจะประมวลผล render ออกไวขึ้นครับไวขึ้นมากๆเลยนะครับสรุปโดยรวมแล้วคือ ดีสุดๆเลยนะครับสำหรับใครที่ยังใช้ตัวเมมบอร์ดเก่า CPU เก่ารุ่น Generation 7 นะครับ ก็เปลี่ยนเป็น Core i7 ก็ได้ครับ มือ 2 นะครับ ราคามือ 2 ตอนนี้ก็ลองไปดูใน Shopee ครับ ไม่แพงนะฮะ อยู่ไม่ถึง 3-4 อยู่ไม่ถึง 5-6 พันนะครับ ก็ลองดูครับ ร้านที่คิดว่าน่าจะโอเคฮะค่อยๆดูค่อยๆเลือกร้านกันด้วยนะครับ โอเคครับผมถ้าเกิดว่าผมมีรีวิวผิดพลาดหรือว่าขาดตกบกพร่องอะไรตรงไหนเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับและที่สำคัญครับขอบคุณมากๆครับสำหรับ Core i7 จากคุณ Attaphon นะครับที่ได้ให้ลองมาใช้ดูนะครับผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมวันนี้มารีวิวแล้วก็ขอบคุณแบบเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ